ครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับออแกนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map map อะไรวะจำชื่อ map ไม่ได้ เออ map อะไรวะ เออ จำไม่ได้งั้นก็ไปเถอะเดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้เหลือเวลาแค่ยี่สิบแล้วก็เราก็จะไปกันแหละเออตอนนี้คือ อันนี้เลือกด่านเหรอ น่าจะ map แอบ มั้ง ผมได้เป็นคนซ่อนให้ทุกคน เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรอ๋อเป็นเกมซ่อนจริงด้วย เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตเพิ่มเสียง โอเคมา เราแอบตรงไหนอะเฮ้ยเชี่ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่เนียนชิบหายชิบหายตรงนี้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 น่าจะเนียนน่าจะเนียน ผมไม่รู้นะมันเนียนเปล่าเดี๋ยวผมไปวางตรงนี้กัน เอาล็อก โอเค โอเค โอ้ย โอเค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  เฮ้ยใครมันวิบวิบวะ ซึ่งผมได้เป็นคนซ่อนนั่นเองนะทุกคน โอเคโอเคโอเคเฮ้ยใคร ซึ่งตอนนี้นะทุกคนนะทุกคนเหมือนว่าเกมจะมีเวลาหนึ่งนาทีหรือสองนาทีว่าผมเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูนะทุกคน อ่า อ่าแล้วตรงหัวใจนี่มันคืออะไรวะลองกดดู เอ๊ะกดไม่ได้ ลองกดดูอีกครั้งหนึ่ง เป็นชีวิตเหรอสิบ สิบชีวิตเหรอหรือเปล่า เดี๋ยวเราเอ้ยข้างเอ๊ะ อ๋อสามารถเปลี่ยนได้เหรอแต่ไม่เราเปลี่ยน เออชิบหายกูจะหันทำไม ผมเคยไปกดตรงเนี้ยเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวตรงเนี้ยหัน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  หันหันเดี๋ยวมีคนรู้ เชียเอ้ย ตายแล้วตายแล้วโอ้ ตายแล้วทุกคนบายบาย คุณตาย อ๋อแล้วก็แล้วเรากลายเป็นผู้ล่าเลยเหรอ ใช่เหรอ เรากลายเป็นผู้ล่าเลยเหรออ๋ออ๋ออ๋ออันนี้คือคนที่แตก รู้ว่า เรียบร้อย โดนเล่น ไปเราไปเลือกแมปเราไปเลือกแมปไปเลือกแมป แมปอะไรดีอีกเขียวละหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบโอเคด้านนี้ เฮ้ยเดี๋ยวสปินกดไปหนึ่งที สิ่งที่ได้ก็คือสองร้อยห้าสิบเอาไปทำอะไรวะ อีกครั้งหนึ่งจะได้อะไร ที่สองสปินก็อยากได้นะอุ้ยเดี๋ยวเริ่มแบบเหรอเดี๋ยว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  คราวนี้คือเดี๋ยว ผมได้เป็นเหรอคราวนี้ เฮ้ยโอเคลองรอ และก็เริ่มการไล่ล่า เอออะไรมันบังวะเนี่ยเออกด เดี๋ยวเราต้องหาและอะไรมันบังเนี่ย โอเคไม่บังแล้วมา มีเลี้ยงด้วยเหรอโอ้ยไม่ใช่นี่มันยิงนี่วะ เอ๊ะไหนวะที่มีอะไรผิดแปลกหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกัน กระโดดตึงๆแปะเอา เอาเฮ้ยกูเลาะเดี๋ยวเป็นเกี่อะไรวะเฮ้ย เอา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  เอาเฮ้ยเฮ้ยยิงดิวะยิงดิยิงดิหายหาย จู้ขอจู้ขอมึงจู้ขอมึงจู้ขอมึงจู้ขอ จู้ขอจู้ขอมึงจู้ขอมึงจู้ขอเชี่ยสมมุติกูสมมุติแน่เชี่ยเชี่ยเชี่ยมึงจู้ใช่ไหมมึงจู้ใช่ไหมใช่มันจู้ไหนตรงนี้นี่นี่ยิงเขายิงเข้าไปยิงเข้าไปเข้าไปแบบนั้นกูมีฟันละกูฟันละชนกลับไปกลับไปกลับไปโต๊ะกลับไปโต๊ะ ง่ายเลยอย่างงี้เย้ ฟันละฟันฟันเรียบร้อยโอ้ยเฮียฟันโคตรเละอ่ะ เฮียกูเก็บสองตึงๆเออ มาเป็นพวกซะ เดี๋ยวเราไปดูในร้านนี้กัน อ๋อฮะ มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย ไข่ไว้นะ มีอะไรแปลกๆ อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่ เฮ้ย หนึ่งไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ใช้มีดแล้วมีดแรงมาก กูคนนี้มันรีบมีดแรงมาก เดี๋ยว สัตว์ลูกกระสุนแป๊บ เอ๊ะ แปง ใครมันเข้ามาตามกูไหมนะเพื่อนกูตามเพื่อนกูเข้ามาตามอีกโอ้ย ทุกคนครับ ผม พร้อมแพ้ หรือเปล่าวะไหนใส่เพราะว่าเวลาหมด งั้น เราเดินเดินเดินไปดีกว่า มา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ไปเอาด้านนี้แหละ เอาเพื่อนเลือกกันเยอะเราลงสู้ไม่ไหวแล้ว งั้นซูมต่อ ติ๊กตัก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 เฮ้ย เดี๋ยวเล่นตอนนี้ก็น่าจะพอละงั้นก็เราก็รอไป เอ่ม แลก แลกนักด้วยเออ เปิด เป็นไรเปล่าฮัลโหล มา ซ่อนเราได้เป็นผู้ซ่อน งั้นเราก็รีบหนีชิบหายแล้ว รีบหนีรีบหนีรีบหนีโอ้โห โคตรเนียน กูแค่ จบ จบแล้วเนี่ย จบแล้ว เหี้ยแต่มันไม่เนียนมาก นี่ ได้น่ะ เนี่ยได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนอย่า เฮ้ย เฮ้ยโคตรง่าย แล้วก็เหลือแค่รอเดี๋ยวระหว่างนี้ผมสุ่ม แป๊บ เฮ้ยเฮ้ยได้แล้ววะ ได้ ปืนลาวาได้เจ็ดเหรอ เอ้า มันรู้ได้ไงวะ โอ้โหโอกาสจะได้จะเทพซะหน่อยคราวนี้ ผู้หามันเก่งอย่างวะ ผมว่านะผมต้องยิงแบบ ว่านะเอ้ย เอ๊ะ อืมอืม หยุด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 มึงเปิดเผยตัวเองอย่างนี้เหรอมามามายิงยิงเขาให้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 มึงยิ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 งอ่าแตกยังไม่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 แตกแตกแตกดิวะแม่งไม่แตกวะอย่าอึดจัดเออเออเออเอาไม่ไงแตกเอาไม่ไงแตกฟันฟันฟัน ฟันอืมแตกยังแตกยังแตกแล้วแตกแล้ว โอ้ย ปวดหัวเหลือเกิน แม่งหลบ แล้วมึงมึงไม่สังเกตกันหน่อยเหรอ โอ้โห เอา อืม มันหายไปไหน หายไปไหนของมันอ่ะ หายไปไหนของมันอ่ะ มันเอาอันไหนสักอันนี่แหละ อืมกูนี่รู้เลย ไปกี่ห้องนี้ไปกี่ห้องนี้ ตัวกูอีตัวนี้แน่นอน ฟันไปไม่ใช่ทีวีมันคุ้นๆแปลง ฟันไหมเอ้ยนี่นี่ไง เจอแล้วไอ้สัส ฟันแม่งให้หมดเลยฟันแม่งให้หมดบานเลย ฟันแม่งให้หมดบานเลยกูฟันอันนี้ได้ด้วย อืมเอาไปเอาไป อืม เราจะแพ้ไหมเนะ งานงองานเข้า เฮ้ยเฮ้ยกินวะเฮ้ยกินอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอนเราจะตามคุณไปทุกที่ อืมเฮ้ยเวลาเหลือหกวิ คลิปแพ้แพ้ แพ้ใช่เราแพ้เราแพ้แล้วเราแพ้กันแล้ว เรา งั้นก็สำหรับคลิปนี้ผมว่าผมว่าผมแพ้ ผมว่าผมต้อง ลิ้นพันผมว่าผมต้องพอแค่นี้แหละครับ บ๊ายบายนะทุกคนฝากติดตามฝากกดไลค์ถ้าไม่ติดตามคนนั้นเป็นแก เอ๊ะ ไป บายไปละไปละ